วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Samsung Galaxy Note 20 Shopee แต่ว่าเราไปเช็คราคาแล้วก็เข้าไปคุยที่กับร้านเขาโดยตรง ก็เพื่อนแนะนำเพื่อนเพชรเขารีวิวเรียบร้อย แล้วก็แค่เข้าไปดูแล้วก็เอาเลือกสินค้า
เย็นกว่า
ราคาตรงนี้ก็อยู่ที่ 21900 ก็ต่อรองกับร้านเขาได้ 21300 ขอต่อถ้วนเขาก็ไม่ให้นะคะ ก็เลยขอแถมเป็นเคสกับสินค้านี้มา อันนี้ก็เขาให้รับประกัน 3 เดือน ซึ่งก็จะราคาก็ลดลงจากที่รับประกัน 1 ปีประมาณ ลดลงจากเดิมประมาณ 3,000 เราก็เลือกอันนี้แหละ เอาราคาถูกไว้ก่อน เรามาเปิดกล่องกัน ถ้าดูแล้วก็สภาพตอนที่สินกล่องมาก็โอเคเรียบร้อยดี เขาจะมีซีลมีอะไรเรียบร้อยหมดนะคะ ก็ตรงข้างๆนี้เขาบอกว่าเวลาเปิดกล่องนี้ให้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องสินค้าเนี่ยเขาก็จะได้รับรองให้เราเนาะ เราก็ทำตาม เปิดดูพร้อมกัน จะใช้เวลานิดนึงตรงนี้ได้มาก็คงจะต้องไปศึกษาพอสมควรในการใช้งาน เพราะว่าเดิมเราใช้โน้ต 5 มันหมดอายุแล้วตอนนี้นะฝากล่องเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ ฝากล่องก็น่าจะเป็นกล่องพับ ขอตัดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเคได้แล้วนี่ อันนี้น่าจะเป็นเคส ก็ซีลแพ็คมาอย่างดีกันกระแทก มีฟองน้ำ ตัวนี้มันน่าจะเป็นกล่องทั้งหมดมันก็จะมี2อันนี้นะแกะตัวสำคัญก่อน ตัวหลักๆก่อน ก็จะมีพลาสติกซีลมากันกระแทก กันแล้วนี่ Samsung Note 20 โอเค เปิดไปเลย ก็จะมีเซลล์ ก็แสดงว่ายังไม่ถูกเปิดเนาะ จะมีฝาเนี่ย สีบรอนซ์ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเครื่องเนาะ ตัวเครื่อง ตัวเครื่องด้านหน้า สีบรอนซ์เนาะ ก็จะมี สายชาร์จ หูฟัง สายชาร์จ หูฟัง ตัวชาร์จ เขาเรียกแบบนี้อะไรนะ เขาเรียกแบบอะไรนะตัวนี้ จะไม่ใช่รุ่นเดิมที่เป็นสายชาร์จเนาะ ใช้กับอันเดิมไม่ได้ ทั้งหัวสองข้างนี้เหมือนกันเลย แล้วก็หูฟัง สีดำ มีแค่นี้ มีแค่นี้ นึกว่าเขาแถมเคสมาด้วย นึกว่าเขาแถมเคสมาด้วย เขาแถม นึกว่ามีเคสอยู่ในกล่อง อันนี้เป็นอะไร คู่มือ อ๋อ ตัวนี้สำหรับดัน memory หรือเปล่า ตัวนี้ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะ มีคู่มือ มีอะไร ไม่มี มีเอกสารแค่นี้ แค่นี้ นี่ อันนี้เป็นเคสที่เขาแถมจากร้านมา มันมีสามสีให้เลือก มีเขียว มีม่วง แล้วก็มีสีน้ำตาล เจ้าของร้านบอกสีน้ำตาลไหม บอกโอ้ ลองสีม่วง ได้แล้วก็จะค่อยลองใช้ดู ประมาณนี้ ครบ ขอบคุณสำหรับงบประมาณที่สนับสนุน